สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ เหรียญทองสู้เหรียญเก พ่อค้าผ้าเงินหลวงที่ไปกลวงกลวงอยู่อิตาลีนั่นนะกลับเหอะ แต่ละทริปไม่ผลาญเป็นสิบล้านด้วยนั่น แล้วขายได้สักผืนไหมล่ะไอ้ผ้าขม้านั่นน่ะ ท่านนายกไปเป็นเซลแมนแล้วนักลงทุนหรือแบรนด์ดังๆฝรั่งเศสอิตาลีสนใจมาลงทุน และสั่งซื้อผ้าขม้าจริงตามราคาคุยแล้วก็ ส่งออกไตรมาสแรกมันจะติดลบเหรอ ไอ้การอ้างงานฉุยฉายบางหน้าขนกันไปกินหรูอยู่สบายแถมได้แสงด้วยงบหลวงในภาวะประเทศตูดกลวงขณะนี้พอทีเถอะ บริหารมาเก้าเดือน ตัวเลขทางเศรษฐกิจติดลบทุกตัว ยอดหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนยังไม่นับรวมหนี้นอกระบบหนี้สหกรณ์ นำทั้งหมดมารวมยอดแล้วขณะนี้หนี้เน่าท่วมเงินงบประมาณแผ่นดินไปแล้วด้วยซ้ำสภาพเศรษฐกิจนับแต่รัฐบาลเศรษฐาบริหารเป็นส้นเท้ากระทืบซ้อนสภาพความเป็นอยู่ชาวบ้านแสนสาหัสในขั้นไหน นายกไม่รู้สึกหรอก ก็แสนสิริไตรมาสแรกฟันไปแล้วหมื่นกว่าล้านเนี่ยจะรู้สึกได้ไง ชาวบ้านนี่สิควานหาเหรียญสิบในกระเป๋าสักเหรียญเจอแต่นิ้วตัวเอง ข้าวปลาอาหารแพงทั้งแผ่นดินระดับบนยังสบายแต่ระดับล่างๆเมื่อส่งออกติดลบระบบผลิตก็สะดุดเงินก็หยุดหมุนเวียน เอ็น พี แอล จึงเพิ่มและพอกพูน สถาบันการเงินก็ไม่ปล่อยกู้ธุรกิจรายเล็กรายย่อยม้อยกระรอก แล้วชาวบ้านจะเอาเงินที่ไหนไปจับจ่ายเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย พ่นน้ำลายเลี้ยงเสียงแรงงานไว้ล่วงหน้า แต่ไม่รู้จะขึ้นจริงชาติไหนเข้าของขึ้นราคาตามน้ำลายรัฐบาลไปแล้ว มันจะพังกันทั้งหมดรู้ไหม แต่รัฐบาลกลับบ้าอยู่แค่สองเรื่อง ควานเงินงบไปแจกกับตีโป่งข้าวสิบปีหวังฟอกขาวยิ่งลักษณ์ เรื่องข้าวสิบปีแต่เปิดโกดังกระสอบข้าวยังกระอาบน้ำประแป้งแล้วหน่วยนาฏออกมาเรียงแถวไม่ต่างนางงามตู้กระจก อยากจ้างเจ้าของโกดังไปเรียงหินจัง นอกจากมัมมี่ตุตันคาเมนที่เก็บฝังเป็นพันปีเปิดมายังคงสภาพแล้วแล้วก็ รายที่สอง ที่คงสภาพได้เช่นนั้นก็ที่โกดังเก็บข้าวสิบปีที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เท่านั้น แต่เออโกดังข้าวตีโป่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ไม่ไปเปิดโชว์แล้วเปิดประมูลส่งออกแอฟริกาหรือให้พ่อค้าผสมข้าวถุงขายบ้างหรือ ข้อเคลือบแคลงด้านโปร่งใส นายกเคยคิดที่จะเคลียร์ให้มันใสเป็นความเชื่อถือชาวบ้านบ้างไหม ก็ไม่เลย กลับตรงกันข้าม ตัวยังลอยชายอยู่โน่น กลับสัมภาษณ์จ่อยๆ ข้าวสิบปีตรวจแล้วไม่พบสารก่อมะเร็ง ขายได้กินได้ เขารายงานว่าตรวจแล้ว แล้วนายกตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นให้แน่ชัดหรือยัง ว่าไอ้ที่เขาตรวจแล้วไม่พบสารปนเปื้อนยังกินได้นั่นนะ ที่แน่ชัดเป็นข้าวจากโกดังไหนล็อตไหน ที่ส่งให้ห้องปฏิบัติการเกษตรศาสตร์เขาตรวจ อย่าให้เหมือนกรณีส่งประเด็นคุณสมบัตินายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีให้กฤษฎีกาตีความล่ะ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบข้อที่ขัดต่อการเป็นรัฐมนตรีมีตั้งแปดข้อแต่เลือกเฉพาะข้อที่ไม่ขัดส่งให้กฤษฎีกาตีความ จนได้เรื่องถูกสวเข้าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว จะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อยู่รอมร่ออย่างไม่สำนึก เรื่องข้าวนี่เหมือนกัน การันตีโพร่งๆเครดิตที่เหลือน้อยเต็มทีอาจทำให้ไม่เหลือเลยถึงขั้นติดลบก็เป็นได้ ฉะนั้นนายกควรรีเช็คให้แน่ใจก่อน ว่าใช่ข้าวจากกระสอบข้าวสิบปีมีหลักฐานยืนยันหากล้างหลักฐานที่หมอวรงค์เขาแฉได้แน่ชัดแบบนั้นแล้วค่อย action จึงจะสวย ไม่ใช่ตัวเองลอยชายอยู่อิตาลีแล้วจะรู้อะไร พอเขารายงานก็รีบพูดการันตีแม่นมั่นเป็นตุเป็นตะ ให้หมอวรงค์กับรัฐมนตรีภูมิธรรมไปพิสูจน์กันถึงที่กองข้าวในโกดังนั้นเลย ให้มันจะจะกันไปเลยว่าใครจริงใครเท็จอย่างนี้ดีไหม ประชาธิปไตยกินได้มันก็ต้องตรวจสอบได้ ยุคนี้ควายเหลือน้อยแล้ว เห็นข่าวถูกฟ้าผ่าตายยกครอกแมบแมบ ที่เหลือตอนนี้เป็นควายพระอินทร์รู้ความกันทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งที่พูดมันต้องมีที่อ้าง ประเภทมีที่อ้างแต่ไม่ยอมให้พิสูจน์ยุคนี้สมัยนี้อาจมีคนยอมแต่ไม่มีคนเชื่อหรอก เรื่องการบ้านการเมืองนั้นเราเคยคุยกันไปตรงนี้จำได้หรือไม่จำก็ช่างเถอะ ที่ผมว่าไม่เกินกลางกันยาอาจเห็นงานทำบุญล้างป่าช้าประชาธิปไตย ไม่มีทหารลากปืนเล็กปืนใหญ่มาทำรัฐประหารหรอกแต่มันจะเป็นการปรับการเมืองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในลักษณะยำเนื้อเต่าในกระดองเต่า เมื่อวันศุกร์ผมมัวนอนเล่นที่โรงพยาบาลสักคืนสองคืนเปิดโทรทัศน์ดู เห็นข่าว สี่สิบ สวยื่นเรื่องผ่านประธานวุฒิ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่หนึ่ง และนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่สองสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือไม่ เพราะทั้งสองมีพฤติกรรมเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญประเด็นที่ว่าด้วยขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็เรื่องที่นายกแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานที่เรียกกันว่าทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีนั่นแหละ ก็พูดกันขลมด้วยประจักษ์ว่า นายพิชิตขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี แต่นายเศรษฐารู้ทั้งรู้ก็ยังตั้งให้เป็นรัฐมนตรี ในว่าเพราะนายกตัวจริงเขาให้ตั้ง ตัวเองก็เลยต้องนอนสะอึกขายผ้าขาวม้าไม่ออกอยู่อิตาลีตอนนี้ไง เห็นว่า ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ในวาระการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อาจมีเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาว่า จะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่รับ ถ้ารับ ด้วยมีเหตุอันควรสงสัย ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีพิชิตอาจถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย หรือรับไว้วินิจฉัยโดยไม่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นได้ทั้งสองกรณี เรื่องนี้ผมคุยไปแล้วนายที่จะคุยซ้ำซาก ถ้าสนใจพิมพ์คำว่ารัฐมนตรีถุงขนมแล้วกดอ่านมีสามวันสามตอน ประเด็นข้อกฎหมายในคำร้องที่สี่สิบสวยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความก็ตามนั้น ผมถึงว่า ให้นายกเศรษฐากลับมาเหอะเที่ยวก็ไม่สนุกเพราะใจมันทุกข์เสียแล้ว แต่ยังไม่ต้องช็อกกรณีท่านจะถึงขั้นสมาชิกภาพสิ้นสุดลง ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกหรือไม่นั้น ผมว่า หกสิบ สี่สิบ ยังมีลุ้นหรอก ต่างกับผู้ถูกร้องที่สองคือนายพิชิต ต้องบอกว่าอาการน่าเป็นห่วง หมอบอกให้ญาติๆทำใจ นี่เพิ่งเริ่มต้นบทแห่งการล้างโดยไม่ล้มระบบ ฉะนั้น การเมืองยังอีกยาวและเรื้อรังไปจนถึงปีหน้ากว่าจะลงตัว smooth smooth วันนี้ ยี่สิบ พฤษภาเปิดรับสมัครสววันแรก อยากเป็นสวจะไปสมัครกับเขามั่ง แต่คุณสมบัติมีไม่ถึงเลยเป็นข้าวเหนียวนึ่งน้ำขึ้นไม่ถึงแห้งแง่แก่ ได้ข่าวหมอเหรียญทองบอกจะไปสมัครผมสนับสนุนเต็มที่เพราะสังคมบ้านเมืองขณะนี้เหรียญอะไรอะไรก็ไม่มีค่าทางสังคมจริงเท่ากับเหรียญทอง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ